หนุ่มฮอตซีคีนแห่งปี 2026ว่า
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ดู pilot ยังนะครับ
ฮะ
ดู pilot ยังนะ
อยากครับ
โอ้ยน่าเสียดายเลย
สารภาพตรงนี้เลยครับเป็น
เสียดายเสียดาย
น่ารักนะฮะซีบอกน่ารักมากเลย
ยังไงบ้าง อ่ะเล่าเลยเล่าเลย
น่ารักน่ารัก
ใช่น่ารักมากเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า
WEIRDO-101 แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ซีรับบทเป็น
เป็นปานชีวาครับ
แล้วก็คีนรับบทเป็นนิรันดร์นะครับ
อืม
ใช่
เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ก็เป็นเนื้อเรื่อง เกี่ยวกับชีวิตใหม่วัยมัธยม
อุ้ยกลับไปมัธยมอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับผม
ใช่แบบว่าอารมณ์เหมือนเราเรียนคาบชุมนุม
อ่า
ก็จะมีชมรมต่างๆก็จะมีชมรมมวยบ้าง
ยูโด
มียูโด
ดนตรี
อ่า
แล้วก็ดาราศาสตร์
ดาราศาสตร์คือชมรมที่ผมอยู่นั่นเอง
ใช่ ผมอยู่ชมรมยูโดครับเป็นนักกีฬายูโดโรงเรียน ใช่ครับแล้วก็ต้องค่อนข้างทำการบ้านหนักครับไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บตัวเพราะเราก็ต้องเต้นด้วยเนาะ
ใช่
cover อะไรก็เลยต้อง save ตัวเองใช่ครับ
ผมเป็นพวกเนิร์ดดาราศาสตร์
อ่า
แบบเล่นให้เนิร์ดเหมือนในการ์ตูน
อ่า
อ่าแบบที่สามารถแบบตาค้างแล้วพูดได้เพราะว่าตาค้างแล้วพูดแบบใช่ไหม แบบพูดแบบไม่กระพริบตาพูดผิด อาจจะไม่ใช่นะครับไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่า
เออเออก็คือแบบว่าเนิร์ดคนละทางอันนี้เป็นสายกีฬา
ใช่นี่เป็นนักกีฬาใช่ครับ
อันนั้นวิทยาศาสตร์
ใช่แต่แบบ
ใช่ไหม
ผมจะเนิร์ดแบบเนิร์ดไปเลยแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือน เข้าสังคมไม่เป็นละกันแบบ
อ่า
เหมือนชีวิตคุกคีอยู่แต่กับดาราศาสตร์อย่างเดียวก็จะมีความรู้แบบแค่กับดาราศาสตร์พูดแบบว่าบางครั้งก็เหมือนพูดออกไปแบบว่าอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์แบบงงๆเพื่อนก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ตอนนี้เริ่มท่องชื่อดาวหรือยัง
ใช่
ระบบสุริยะจักรวาล
พุธศุกร์โลก
เออ
ดาวดาวเคราะห์น้อย
ไปแล้วไม่เล่นต่อด้วยไม่เล่นต่อด้วย
ไปแล้วไปแล้วนะ เขาเข้า character พูดอะไรไม่รู้อยู่
ใช่
เออ
ใช่
อ่ะแล้วกินเราเป็นไงสายกีฬาถนัด
ครับ ยูโดครับไม่เคยเล่นเลยครับก็ต้องไป take class เรียนแล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีครับที่ได้ลองอะไรใหม่ๆเริ่มแรกแล้วโดนทุ่มครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังทุ่มใครไม่เป็นโดนทุ่มอย่างเดียว
อ่าก็คือไป take class มาแล้วเหรอ
ตบเบาะ ใช่ครับมาจริงๆครับเดี๋ยววันนี้กลับไปถ้าเกิดยังไม่นอนถ้าเกิดไม่เหนื่อยมากเดี๋ยวจะลงให้ดูว่าเราเสียงปักปักแต่ละอันจริงๆเจ็บแค่ไหนอะไรใช่
อืมแสดงว่าเรื่องนี้ต้องโชว์ร่างทองเดี๋ยวว่าเป็นนักกีฬา
ใช่ใช่
อ่ะ
เหรอครับ แต่อย่างแรกผมจะไปตัดผมก่อน
อ่า
ผมจะหลังจาก Head to Head จบผมจะไปตัดให้มันเพราะนักกีฬายูโรเหมือนเขาจะตัดแค่แบบไม่ยาวมากอ่ะเขาตัดให้มันมีความแบบว่าเวลาเพราะมันจับกันนะพอเราจับมันจับแบบโทษนะสิ
อ่า
มันจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยแล้วมันสามารถเผลอไปจับผมได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้แสดงว่าก็คือเปลี่ยนลุคไปด้วยเลย
อาจจะเปลี่ยนลุคใช่ครับ
อ๋อ
อืม
พี่ถาครับ
ลุกอะไรลุกนั่ง
ลุคนะอุ้ยตลกเลย แต่เรื่องนี้กลายเป็นว่าเดี๋ยวซีก็กลับไปเงียบอีกแล้ว
โอ้ย
มันไม่เงียบครับไม่เงียบไม่เงียบไม่
ไม่เงียบไม่เงียบ
หรอแล้วจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
เงียบครับ บอกเลยเป็น character ใหม่ทั้งคู่
เป็นความเนิร์ดที่แบบ
ใช่
บวกเบียวเข้าไปด้วย
อ่า
แบบเบียวเบียวมากๆไม่ใช่เบียวปกติ
เดียวเท่าคุณทีไหม
อะไรฮะ
เท่าคุณทีไหม
คนละ feel แต่คล้ายๆกัน
คนละ feel แต่แอบคล้ายแบบ
ใช่ ใช่ใช่
คล้าย
อยู่ดีก็พูด
ใช่ คือไม่ได้พูดน้อยเลยพี่พูดทั้งวันแต่เป็นแนวนิ่งๆพูดแบบพูดเนิบๆอะประมาณ
อ่า อ่า
ใช่
นั้นใช่ครับ
อ่าก็คือลบภาพซีคีนที่ผ่านมาทั้งหมดไปได้เลยกับเรื่องนี้
ก็ไม่เชิงลบเนาะอาจจะเป็นแบบว่าเปลี่ยนแนวเลยอะ
ใช่
เปลี่ยนแนว
ใช่ครับ
เปลี่ยนแนวก็จะมีคล้ายๆบ้างแต่ว่าก็ไม่เหมือนเดิมอยู่ดี
ใช่ครับ
ใช่
ตื่นเต้นที่ได้เจอกันเป็นเรื่องที่
สี่ครับ
สี่ยังไงบ้าง
ไม่ตื่นเต้นนะครับก็รู้สึกว่าทำงานด้วยกันก็ happy กันเนี่ยดี
ไม่ตื่นเต้นใช่ ตื่นเต้นแค่เป็นเนื้อเรื่องใหม่
อ่า
อ่า
อ่าใช่เพราะซีเขาจะแบบว่าเวลาบทเยอะเขาจะแบบว่า a little bit กลัวเล็กน้อยไม่ได้กลัว a little bit แบบว่า
หืม
เขาเรียกอะไรนะ a little bit worry อ่ะ
อ๋อบทเยอะบทเยอะ
เอาบทเยอะจะแบบ
บทเยอะไม่ได้กลัวแต่ว่าแค่
กังวลวะ
ผมขี้เกียจจำเฉย
มันเป็นอาชีพนะครับ
ๆเออเป็นใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันพอเป็นดาราศาสตร์นะครับเข้าใจซีที่มันต้องจำเพราะว่าความเข้าใจด้วยพี่
เออ ต้องจำอ่า
พอเลยแบบเหมือนมันอาจจะแบบเรื่องนั้นไม่เหรอที่แบบว่าจำมาเพราะแบบว่ามันต้องใช้ความเข้าใจด้วยเหมือนสุดเหมือนมาวินอ่ะ
อ๋อใช่มันจำอย่างเดียวไม่ได้แต่มันต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงด้วยครับแบบมันต้องหลายๆรอบหน่อย
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ใช่
ใช่
นะโอเคงั้นเดี๋ยวรอติดตามชม 2026 มาแน่
ได้ได้ได้
ใช่ครับผมก็รอติดตามเรื่องเวียโดครับ
แต่ซีรีส์ที่ on air อยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
ก็เลิศนะ
ไม่เบา
ไม่เบา
ไม่เบาแล้วกันบอกไว้ก่อน
เป็นยังไง เราทิ้งท้ายไว้ไม่เบานะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมบอกแล้วว่าที่พูดไว้ก่อนหน้านั้นว่าแบบ
อ่ะ
มันก็ไม่ซ้ำกันแต่ละตอน
อ่า
มันก็แบบมีอะไรใหม่ๆจริงไหมจริง
จริงก็แต่ละตอนมันไม่
สิ
เออบอกแล้ว
เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ก็กระแสดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่า ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าอาทิตย์นี้ EP 6
อ่ะ
เราจะต้องสู้ต่อไปด้วยกัน
เออเราจะเข้าสู่ stage เป็นแฟนกันแล้วนะ
เฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับพี่
เอาเหรอ
จริง
เออ
อันนั้นอาจจะหลอกก็ได้เหรอ
อาจจะหลอกก็อาจจะเป็นฝันจะเป็นนิมิต
เออยังฝัน
จริงจังเราจะผ่านนี่เหรอ
ฝันหมด
จริง
ใช่
หรอ
จริง
จริงๆอาจจะฝันตั้งแต่ EP 2ปุ๊บแล้วแบบเพิ่งมาตื่น
ใช่ตื่นมา EP 5
EP 11อะไรเงี้ย
พี่นิวสุศิวัฒน์สวัสดิ์มณีกุลเนี่ยอะไรเกิดขึ้นได้นี่
นี่
ใช่
ก็คือเชื่อไม่ได้เลยสำหรับตัวอย่างตอนต่อไป
ใช่อะไรอาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้ทุกคนตอนจบอาจจะสุดท้ายเป็นอุ้ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ได้
เออ
เออเขาไม่เชื่อเราแหละ
<laughs> โอเคงั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมเนาะฝากด้วยซีรีส์ค่ะตอนนี้
ได้ครับ
ครับผม ก็ขอฝากเรื่องซีรีส์ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head ด้วยนะครับก็อาทิตย์นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากซีรีส์ปีหน้าด้วยนะครับ WEIRDO-101 แรงโน้มถ่วงระหว่างเราครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับฝากไว้นะครับ